สวัสดีค่ะ เจอกับคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัด เราจะมาไหว้ อาจิ คืออาจิก็คือกระดูกของโอโตซังนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดนะคะ
こんにちは。どうもすいません。
เราจะไป เรามาแจ้งว่าเราจะขึ้นไปนะคะ ที่ญี่ปุ่นต้องมาแจ้งนะคะ ไปกันค่ะ คือโอกาซังนั่งวีลแชร์นะคะทุกๆคน มีคนดูแลเราอยู่สองคน เจ้าหน้าที่นะคะ ไปกันค่ะ คือนั่นคือ เราไม่ได้มาบ่อยอะค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลนะคะ เราจะขึ้นไปชั้นจำไม่ได้คุณพิงค์มานานมากแล้วนะ คือเจ้าหน้าที่ดูแลสองท่านนะคะ เราจะไปไหว้ คือจริงๆแล้วประเทศญี่ปุ่นก็จะมี บ้านเราคนจีนเรียกสุสานใช่ไหมของ ประเทศญี่ปุ่นก็จะมีเหมือนกันค่ะ แต่คือของโอโตซังจะมาไว้ตรงนี้เพราะว่าสะดวกกับการที่มากราบไหว้ แต่คือถ้าโอบงอะไรเราก็จะไปทำความสะอาดที่ เก็บ ของบรรพบุรุษนะคะ เข้าไปข้างในกันค่ะ ตอนนั้นน่ะคุณพิงมาก็มาเขาเป็นเหมือนเป็นเทศกาลไหว้นะคะทุกๆคน นี่ はい、ありがとうございましたถึงแล้วนะคะ เราจะมาไหว้ เขาเรียกอะไร สถานที่ก่อนแล้วค่อยจะเข้าไปข้างในเพื่อจะไปไหว้โอโตซังนะคะ บริเวณรอบวัดนะคะ นี่คือวัดหมดเลยค่ะทุกๆคน มาไหว้ตรงนี้ก่อน แกรนนะคะ ที่ศูนย์หลักของที่นี่ก่อนแล้วเราก็จะค่อยขึ้นไป เข้าไปไหว้ข้างในค่ะ คือมีก็นี่ เหมือนทำบุญนะคะ อ๋อมีพระมาทำพิธีด้วยนะคะข้างใน มีพระทำพิธีข้างในด้วยค่ะ โอกาสั่งอยากไหว้อยากลงไหว้นะคะ ที่จุดธูปนะคะทุกๆคน เราจะมองเห็นควันสวยงาม เราก็ได้มาไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เป็นความเชื่อแล้วก็เราก็รักคิดถึงโอโต้ซังนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะกลับกันแล้วนะคะ ต้นไม้ใหญ่มากค่ะ สวยงามมาก จะกลับกันค่ะ โอกาซังก็มีสะอื้นเล็กน้อยน้ำตาคลอนะคะ คิดถึงสามี ซึ่งจากไป วัดสวยมากค่ะ
ほんまやな。
ここの写真がいいんちゃう？ピンク。
อืม
祭りの時ね、ここで、
綺麗ね。
なあ。ここ綺麗やんか。
で。
ค่ะทุกๆคนตอนนี้เราก็ได้ กราบไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เรามาแล้วก็คิดถึงโอโต้ซังนะคะ ตอนนี้วัดข้างในก็ทำพิธีอยู่นะคะค่ะ คือทำพิธีนะคะทุกๆคน โอ้โชคดีมากเลยค่ะเรามาทันพิธีทำพิธีนะคะ พระคงจะไปทำพิธีตรงที่ เมื่อกี้ที่เราถ่ายคลิปวิดีโอต้นๆนะคะ โชคดีมากเลยค่ะสาธุค่ะสาธุทุกใครได้ชมคลิปนี้ก็ได้บุญด้วยกันนะคะ นี่คือพระญี่ปุ่นค่ะแล้วก็จะมีคนดูแลนะคะ มีโฟนมี เดินไปข้าง ตรงนั้นนะคะข้างหน้า
うちに来るお坊さん、お招きしてください。こんなんやるんやな。
ภาษาญี่ปุ่นเรียกโอโบซังนะคะภาษาไทยเรียกพระนะคะ โอ้โชคดีจังเลยค่ะเรามาทันทำพิธีนะคะ
大きい入ったな、みんな。
โอ้โชคดีมากเลยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ พระขึ้นไปทำพิธีบนศาลานะคะ ข้างในศาลาค่ะ ค่ะ ใครได้ชมคลิปนี้ขอให้โชคดีนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณมากค่ะ ที่ชมคลิปคุณพิงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้โชคดี เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ